ข้อที่3ครับวิธีการทำให้แฟนเก่าไล่ล่าเรา คุณต้องจำไว้นะ เรื่องนี้ต้องอธิบายยาว ทุกเคสอะที่มาเรียนสั่งจิตแฟนเก่าแล้วแฟนเก่ากลับมา คือทุกคนจะเข้าใจ ว่าอะไรครับ คนเวลามันเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย สิ่งเดียวที่เขาคิดคืออะไรครับ เขาต้องการให้เราตอบสนองซึ่งความอยากของเขา ในขณะที่เรายังคงรอคอยแฟนเก่ากลับมาเพราะเราคิดว่า เขายังคงสามารถตอบสนองซึ่งความอยากของเราได้ เราคิดว่าเนี่ยคนคนนี้คือคนที่ดีที่สุดในชีวิตคนที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตกลัวว่าถ้าเลิกกับคนคนนี้ไปเนี่ยชีวิตจะอยู่ไม่ได้อีกแล้วจะไม่เจอคนที่สวยกว่านี้อีกแล้วหล่อกว่านี้อีกแล้วเด็กกว่านี้อีกแล้วครับ สิ่งที่เราอยากได้เขากลับมาเพราะเรารู้สึกว่าเขา มีค่า แต่ในขณะเดียวกันครับในการที่เขาอยากได้เรา เพราะเขาคิดว่าเรามีค่าเช่นเดียวกัน จำไว้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคนเวลามันเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเขาไล่ตามคุณค่าของเรา คนไล่ตามคุณค่าของเรา คนไม่ได้ต้องการหู ปากจมูกตาผมแขนตับไตไส้พุงต่างๆคนไม่ได้ต้องการเขาต้องการคุณค่าที่คุณมี วันที่เขาวิ่งไล่ตามคุณอยู่วันช่วงแรกๆนะครับ ช่วงที่โปรโมชั่นมันเพิ่งเริ่ม ช่วงที่เขาวิ่งไล่ตาม ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่คุณ ดูเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาด้วยซ้ำมันเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยที่จะได้โทรหาเขาด้วยซ้ำมันเป็นช่วงที่คุณไม่ค่อยที่จะตอบแชทเขาด้วยซ้ำแต่ทำไมเขาถึงวิ่งไล่ตามครับ ทำไมเขาถึงวิ่งไล่ตามครับวันที่คุณยังไม่เอาใจลงไปเล่น ทำไมดูเขาวิ่งไล่ตามคุณจังเลยอ่ะเพราะวันนั้นน่ะ มาตรฐานของคุณมันยังไม่ตก จะบอกให้ แต่พอคุณได้คบกันมาครับได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันครับ มาตรฐานของคุณมันตกครับ ในความคิดของอีกฝ่ายนะเขาจะคิดว่ามาตรฐานของคุณตก อะไรบ้างครับ ไอตอนที่เขาวิ่งไล่ตามคุณแรกๆเนี่ยตอนนัดเจอทำอะไรครับนะแม้อาบน้ำสระผมผมนี่ตีกระบังไปครับน้ำหอมเนี่ยเหมือนจะได้เนี่ยตักราดนะครับเวลาไปเจอกัน นั่นคือช่วงแรกๆครับแล้วมันดูเหมือนว่าเขาวิ่งไล่ตามครับ คุณก็ไม่ค่อยจะพูดเยอะเท่าไหร่นะครับเวลาเขานัดไปทานอาหารเนี่ยก็ไม่กล้ากินหรอกแม้นะนิดเดียวนะครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่หลังจากได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับ3 วันบางทีน้ำยังไม่ได้อาบเลยครับน้ำหอมไม่ต้องพูดถึงครับเพราะฟันยังไม่ได้แปรง สมัยก่อนพูดน้อย นะครับพูดน้อยไม่ค่อยอยากพูดหรอก ปัจจุบันนี้พออยู่ด้วยกันสนิทครับนะครับพูด3 วัน 3 คืนลิงหลับนะครับ เพราะมาตรฐานของเรามันตก นี่ ถ้าคุณอยากให้แฟนเก่าไล่ล่าเรานะ คุณจำไว้เขาไล่ตามคุณค่าของเราต่างหากเขาการที่คนจะกลับมามันเป็นเพราะมันวิ่งไล่ตามคุณค่าของเราอันนี้เวลาเราซื้อทอง มันเป็นเพราะอะไรครับเพราะเรารู้ว่าเฮ้ยราคามันสูงมันมีคุณค่าเราถึงซื้อ มีไหมครับในที่นี้ใครซื้อก้อนหินบ้างนะครับริมถนนบ้านครูคมมีเยอะเป็นตันๆถ้าเกิดว่าจะเอาทักได้ ถูกไหม คุณต้องทำงี้ กลับมาที่มาตรฐานเดิมก่อน ถ้าอยากให้แฟนเก่ากลับมา กลับมานี่ด่วนๆเลยครับกลับมาครับกลับมาครับกลับมาที่มาตรฐานเดิม ถามตัวเองอีกครั้งว่าไอ้ตอนแรกมันเข้ามาเพราะอะไร ถ้าคุณกลับไปที่มาตรฐานเดิมของตนเองได้ แล้วเช็คให้ชัดว่าตอนแรกมันเข้ามาเพราะอะไรแล้วกลับไปที่มาตรฐานเดิม กลับมาครับกลับมาที่ตัวเองด่วนๆครับ ช่วงแรกที่มันวิ่งไล่ตามเรา มันตามเพราะอะไรครับ แล้วบอกได้เลยครับ ไอตอนที่เขาไปอ่ะเพราะมาตรฐานเดิมของคุณน่ะมันไม่มีแล้ว เพราะมาตรฐานเดิมของคุณมันตกไปแล้วไง มันเลยไม่วิ่งไล่ตาม เท่านี้คุณกลับมาที่มาตรฐานเดิม มันก็กลับมาวิ่งไล่ตาม นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะ ลงลึก รายละเอียดเรื่องนี้ทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องถอดโปรเซส หนึ่งนะคนมันเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยเพราะอะไรคุณต้องคิดกลับมาทวนกลับมาครับคุณถึงจะแก้เกมได้ทั้งหมดไง ไม่ใช่วันนี้อยู่เอาละเว้ยมึงบล็อกกูก็บล็อกอ่ะมึงเงียบกูก็เงียบอ่ะมึงไม่ทักกูก็ไม่ทักนะครับอ่ะทุกอย่างอ่ะมันเจ้ากันและสุดท้ายจะได้กลับมาตอนไหน จะได้กลับมาคบกันเมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ลูกจะได้กลับมามีความสุข บางคนลูกเป็นปมด้อยทั้งชีวิตอ่ะเพียงเพราะพ่อแม่เนี่ยเอามึงบล็อกกูก็บล็อกอ่ะมึงไม่คุยกูก็ไม่คุยต่างๆพวกนี้แต่ถามว่าอยากได้กลับไหมอยากได้กลับ แต่วิธีการมันผิดครับ พอวิธีการผิดเกิดอะไรขึ้น ครอบครัวพังไม่ว่านะครับไอ้ที่กู้หนี้ยืมสินกันมาเนี่ย ใครจ่าย พอคุณไปทวงถามเขามันก็เงียบมันก็บล็อกคุณอีกอ่ะมันไม่จ่ายใครจ่ายเราจ่าย อ่ะลูกอยู่กับใครถ้าอยู่กับเขาโอเคแต่ถ้าอยู่กับเรา ใครเลี้ยงเราเลี้ยง ลูกหนึ่งคนยังพอว่าลูกสองคนสามคนเปิดเทอมครั้งรองเท้าทีสามคู่ครับนะครับเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ค่าขนมลูกไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่คือมันไม่ใช่แค่ว่าคนสองคนไม่กลับมานะไม่กลับมาคบกันนะครับแต่มันจะเป็น ความเสียหายที่มัน ขยายเป็นวงกว้าง บางคนเนี่ยครับ เป็นคนธรรมดาไม่เป็นไรครับบางคนเป็นข้าราชการ บางคนมีหน้ามีตา ตอนแต่งกันเนี่ยขอสินสอดทองมั่น2 ล้าน3 ล้าน อยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำ กลายเป็นขี้ปากชาวบ้าน เห็นไหมครับมันไม่ใช่แค่ว่าแฟนเก่าไม่กลับมาแต่มันจะกลายเป็นเรื่องที่มันขยายกัน กว้างออกไปมากขึ้นที่มันกลายเป็นปัญหาในชีวิตของคุณเองในขณะที่บางคนครับเลิกกับแฟนเก่าไปในขณะที่ตัวเองยังตั้งท้องอยู่ อันนี้ครูคมเจอเยอะมากเลยนะในขณะที่ตัวเองยังตั้งท้องอยู่ เลิกกับแฟนเก่าไปในของบางคนในขณะที่มันยืมเงินของคุณไป 300,000 500,000 คำถามคือไอ้เงินก็ไอ้ยอดก้อนนี้ คุณจะเอากลับมายังไง ถ้าคุณไม่ทำให้แฟนเก่ากลับมามันกลายเป็นปัญหาของคุณเลยครับ เพียงเพราะ คือหลายคนมองว่าเนี่ยจะเอามันกลับมาทำไมจะเอามันกลับมาทำไมหลายคนได้ครับคุณไม่ได้มีปัญหาเหมือนเขานี่คุณไม่มีลูกเหมือนเขาอะถูกไหม แต่คนอื่นเขามีลูกเขาต้องเลี้ยงอะ ในสำหรับบางคนเป็นผู้หญิงเก่งนะครับมีการงานอาชีพได้ครับแต่สำหรับบางคน ก็ใช้ชีวิตอยู่กับสามีมาตลอดทั้งชีวิตอะคิดว่าความรักมันจะมั่นคงถาวร เลยไม่มีอาชีพรองรับ สุดท้ายพอเลิกกันปั้งไม่เหลืออะไรเลยครับ แถมยังเหลือแต่หนี้สิน
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ